เอาละครับตัวผู้ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ยก็เป็นปูกล้ามนะครับ เดี๋ยวละครับอีกหนึ่งตัวครับ
สวัสดีครับ FC ทุกคนผมตาเอ๊ะปากคลองนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปกู้ลอบดักปูทะเลนะครับ คลิปที่แล้วน้ำเสียนะครับ ได้ปูไม่มากเท่าไหร่นะครับ ได้แค่ ค่าแรงได้แค่ค่าเหยื่อกับค่าน้ำมันนะครับ วันนี้น้ำดีหน่อยครับ หลังจากที่เราหยุดมา2 วันแล้วนะครับ วันนี้แล น้ำขึ้นแล้วก็น้ำขุ่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าเช้านี้จะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ เราหยุดมา2 วันแล้วนะครับ ไม่ได้วางเพราะว่าน้ำมันเสียนะครับ นี่ครับเช้านี้น้ำก็เริ่มจะลงแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำยังขุ่นกว่าวันนั้นนะครับ ตอนนี้มันเริ่มจะเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ ทุกคน น้ำจะขึ้นกลางคืนนะครับ แล้วก็จะลงกลางวันนะครับ เพราะว่าฤดูกาล เริ่มจะเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> วันนี้น้ำก็ขุ่นดีนะครับ แต่น้ำก็ขึ้น ยังขึ้นแป๊บเดียวนะครับ น้ำยังเสียอยู่นะครับ แต่มันก็ยังขึ้นครับ แต่มันขึ้นน้อยครับ อากาศเช้านี้ก็ครึมๆครับ เหมือนฝนจะตก ขอให้ฝนไม่ตกนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเรากู้ลอบไม่เสร็จอีกนะครับ ขอให้กู้ลอบเสร็จก่อนแล้วค่อยตกนะครับฝน มีคลื่นนิดหน่อยครับเช้านี้มีคลื่นครับ เช้านี้แหละมืดๆนะครับโอ้ยครับ เมฆ ไม่รู้จะรอดป่ะนะครับเช้านี้ฝน มีคลื่นนิดหน่อยนะครับทุกคน
แรกเรานะครับ อวน ปูม้านะครับ มาแล้ว ได้แล้วครับตัวแรกของเราครับ ตัวเมียตัวใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ได้แล้วครับรอบนี้2ตัวเลยนะครับได้ตัวเมียตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งตัว ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว ผมยังไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูจนจบหรือเปล่านะ เพราะว่าข้างหน้าผมว่า เมฆก้อนเบ้อเร่อเลยไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ลุ้นว่าอย่าให้มันตกนะครับ จะได้ถ่ายให้จบนะครับ ปูม้านะครับ อันนี้ลูกสุดท้ายของแนวลึกนะครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูแนวตื้นกันบ้างนะครับ อันนี้ลูกแรกของแนวตื้นนะครับ เมื่อกี้แนวลึกได้ไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวตื้นกันบ้าง นะครับหนึ่งตัว นะครับ ตัวเมียครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัว นั่นแหละครับ ตัวผู้ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นปูกล้ามนะครับ อาจจะได้ปูกล้ามนะครับ ตัวนี้ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้ ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับทุกคน แต่มีกล้ามเดียวนะครับ เดี๋ยวนะครับหนึ่งตัวนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวครับ โอ้ย เดี๋ยวครับอีกหนึ่งตัวครับ ปล่อยแนวธงเนี่ยตื่นไปป่ะ แนวธงอ่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ลูกสุดท้ายแล้วครับของแนวตื้น ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันในเรือเลยนะครับ ว่าได้ปูเท่าไหร่ ได้กลับบ้านแล้วครับ ผลงานของเราเช้านี้นะครับ ได้ปูทะเลประมาณ10ตัวครับ แล้วก็ ปูม้ากั้ง ปูใบปูกระตอยนะครับ รวมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เช้านี้ก็ถือว่าได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ได้ ค่าน้ำมันค่าเหยื่อแล้วก็น่าจะค่าแรง นิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวว่าเราจะวางต่อหรือเปล่า เพราะว่าน้ำมันก็ยังเหมือนจะเสียอยู่ครับ น้ำยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะวางต่อหรือเปล่า หรืออาจจะหยุดสัก2 วันครับ แล้วเดี๋ยววางใหม่ เดี๋ยวคุยกับโจดูก่อน เพราะมันได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ แล้วตอนนี้เขาก็ วาง อวนกันด้วยนะครับเช้ามาเรามาไม่ทันอวนนะครับอวนก็ฟาดรอบเราไป เป๋ไปเป๋มาหลายลูกอยู่ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะวางหรือเปล่า เดี๋ยวไปคุยกับโจก่อนนะครับ เพราะมันได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ไม่ขาดทุนครับ แต่ว่ามันได้กำไรนิดหน่อยเอง กำลังกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็มีสางคลื่นเหมือนกันนะครับ ทะเลเหมือนจะมีฝนครับ แล้วก็มันจะมีคลื่นครับ มีเรือมาวางอวนหลายลำนะครับ เช้านี้ ทั้งอวนปลาทั้งอวนกุ้งนะครับ เรากำลังกลับบ้านนะครับ เมื่อเช้ามีเมฆมาก้อนใหญ่มืดเลยนะครับ นึกว่าจะถ่ายให้ FC ดูไม่ได้แล้ว นึกว่าฝนจะตกนะครับ แต่ก็ดีหน่อยครับ ที่ว่ามันเลยไปนะครับ ฝนไม่ตก ก็ถ่ายให้จนจบนะครับ นึกว่าจะต้องเก็บโทรศัพท์ไว้ในเรือซะแล้วนะครับ ถึงหน้าศาลเจ้านะครับ หลังคาสีชมพูนะครับน่ะ ศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อปากคลองนะครับ มีตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ เจ้าพ่อปากคลอง เป็นที่เคารพนับถือของหมู่บ้าน ของคนในหมู่บ้านนะครับ เวลาเราจะออกทะเลเราก็ยกมือไหว้เจ้าพ่อก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ถึงหน้าศาลเจ้าพ่อนะครับ กำลังจะเข้าบ้านนะครับ น้ำลงแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ย เริ่มมีคลื่นปากคลองหน่อยๆนะครับ น้ำลง เวลาน้ำลงทีไรก็จะมีคลื่นนะครับ ที่หน้าปากคลอง หากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองของผมนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ